เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนทำตัวหนังสือเรืองแสงแบบนี้เลยนะครับในโปรแกรม Premiere Pro นะ
พอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยไปกดเครื่องมือ Type Tool นะครับกดมา1ครั้งแล้วก็กดจิ้มที่หน้าจอนะในบริเวณพื้นที่ว่างเปล่ากดเข้าไป1ครั้งแล้วเราก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับพอเราพิมพ์เสร็จแล้วกด Ctrl A ครับเพื่อคลุมดำตัวหนังสือทั้งหมดนะจากนั้นเราก็ทำให้ตัวหนังสืออยู่กึ่งกลางไปที่ Property นะครับถ้าใครไม่มีตรงนี้เนี่ยไป Windows นะนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะให้เรากด1ครั้งมันก็จะโผล่ขึ้นมากดตรงนี้ครับแล้วก็กดตรงนี้อีก1ครั้งมันก็จะอยู่กึ่งกลางจากนั้นเราก็กด selection tool 1ครั้งเพื่อเอาคลุมดำออกนะแล้วก็ขยายมันส่วนพวกฟอนต์เนี่ยเราก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้ครับผมจะไปยุ่งกับ shadow อย่างเดียวนะขอบผมไม่ได้ใส่นะใครจะตั้งค่าตามผมก็ได้จากนั้นเราก็ไปที่ layer ตัวหนังสือที่เราพิมพ์ขึ้นมานะเอาไว้ข้างบนก่อนจากนั้นเราก็กดปุ่ม Alt ค้างไว้แล้วก็กดลากลงมาก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับจากนั้นเราไปเมนู Effect แล้วก็กดค้นหาพิมพ์คำว่า Blur ครับ BLUR ผมใช้เป็น Gaussian Blur นะครับมันจะอยู่ประมาณอันที่3แล้วก็ลากลงมาใส่ layer อันที่2นะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโผล่ในหน้าต่างของ Effect Control แล้วก็หา Effect ที่เราเอามาใส่เมื่อกี้เนี่ยนี่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็กดไปกดตรงนี้ลงครับแล้วเราก็เลื่อนได้เลยว่าเราอยากได้เบลอขนาดไหนนี่ครับมันก็เริ่มเบลอแล้วเห็นเปล่ามันก็เริ่มมีแสงขึ้นมาแล้วแล้วแต่เราเลยครับว่าเราอยากจะได้มันเยอะขนาดไหนก็ประมาณนี้ครับ